สวัสดีครับวันนี้ครับผมก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ตรงครับแล้วก็มาคุยกับคุณหมอในเรื่องของโรคนิ่วในถุงน้ำดีด้วยครับเพราะว่าผมเนี่ยประสบการณ์ตรงเลยก็คือว่าเป็นโรคนี้ด้วยครับแล้วก็ได้ผ่าตัดกับคุณหมอท่านนี้ด้วยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับพอดีผมอยากทราบนิดนึงครับว่าโรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง
ก็จริงๆเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าเราทราบสาเหตุของการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีไหมเนี่ย ยังไม่ทราบนะ
ครับ
คือเรายังไม่ทราบสาเหตุถ้าเราทราบเนี่ย เราก็ป้องกันมันได้แล้วล่ะ คนจะได้ไม่ต้องเป็นกันนะแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เรายังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับ แต่เขาก็พบว่า โรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมักจะพบบ่อยในประชากรกลุ่มต่างๆดังนี้นะก็หนึ่งเนี่ยคือเพศหญิงเพศหญิงเจอมากกว่าเพศชายอัตราส่วนประมาณ6:4
ครับ
หรือ 7:3 ประมาณนี้นะแล้วก็เจอในคนที่อายุประมาณ 30-40 จริงๆอายุมากกว่านี้ก็อาจจะเจอได้แต่ว่าที่เจอบ่อยสุดเนี่ยก็อายุประมาณนี้นะ 30-40 นะครับ หรือเจอคนที่น้ำหนักมาก
ครับ
คนที่มีน้ำหนักมากมีภาวะอ้วนเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเกิดนิ่วถุงน้ำดีบ่อยกว่าคนปกตินะครับหรือเกิดในคนที่มีโรคเลือดบางชนิด นะเช่นทาลัสซีเมียนะก็จะเจอนิ่วกลุ่มนี้ได้บ่อยกว่านะครับก็โดยสรุปเนี่ย
ครับ
ก็จริงๆเราก็ยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดที่ชัดเจนหรอก ที่พอจะป้องกันได้เนี่ยก็เช่นอย่าให้น้ำหนักมาก พยายามควบคุมน้ำหนักนะควบคุมการกินอาหารนะก็จะช่วยป้องกันได้
ครับคุณหมอครับแล้วเหมือนผมเนี่ยครับมีอาการเริ่มต้นนะครับมันมาจากเป็นท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็เป็นแบบกรดไหลย้อนเนี่ยครับอันเนี้ยมันจะเป็นสัญญาณเตือนเริ่มแรกไหมครับของโรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย
คือ ที่หมอสื่อสารกับทาง ประชาชนเนี่ยนะโดยทั่วไปเลยเนี่ยผมจะใช้คำว่าอาการเริ่มต้นของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยคืออาการเหมือนโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนคือเหมือนมีจุกๆอืดๆที่ลิ้นปี่นะที่ชายโครงด้านขวานะครับ อาจจะมีปวด หลังกินอาหารนะอาจจะมีปวดร้าวไปสะบักด้านขวานะครับเป็นอยู่ครั้งละเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะหรืออาจจะเป็นตอนช่วงกลางคืนนะช่วงดึกๆเนี่ยคนไข้มักจะแจ้งอาการนะว่านอนๆอยู่แล้วก็ลุกขึ้นมาปวดทันทีปวดเสียดทันทีตอนกลางคืนนะมีเป็นบ้างไหม
เป็นครับผมเป็นครับเพราะเหมือนเวลาแบบผมทานข้าวตอนเย็นอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าถ้าแบบอาหารชนิดนั้นแบบว่ามีความมันด้วยครับแต่แล้วจะรู้สึกว่าแบบเป็นเหมือนกรดไหลย้อนอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยแหละคือเวลา ถุงน้ำดีเนี่ยมันจะโดนกระตุ้นเยอะด้วยอาหารมันอาหารทอดดังนั้นเนี่ยคนไข้ก็มักจะบอกว่ามักเป็นเยอะเวลาหลังกินอาหารมันอาหารทอด
อ๋อแต่ว่าอาหารมันอาหารทอดไม่ใช่เป็นสาเหตุที่ให้เกิด
นะครับ ไม่ได้ทำให้เกิดแค่กระตุ้นให้เกิดอาการได้เยอะ แล้วคนไข้ก็จะไปตรวจเจอนะโดยสรุปก็คือผมจะบอกคนไข้ว่าอาการเหมือนโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนนั่นแหละ
ครับ
นะอาการอย่างเงี้ย จะคิดถึงโรคที่เจอบ่อย3โรคนะครับคือนิ่วในถุงน้ำดีนะ โรคกระเพาะอักเสบแล้วก็โรคกรดไหลย้อนที่เจอบ่อย3โรคนะ
ครับ
จริงๆก็มีโรคอื่นที่มากกว่านี้นะครับ โรคที่ต้องผ่าตัดก็เนี่ยแหละ นิ่วในถุงน้ำดีนะโรคอื่นก็อาจจะไม่ต้องผ่าตัด
วิธีการตรวจหาโรคเนี่ยครับมีวิธียังไงบ้างครับคุณหมอ
การตรวจที่ง่ายที่สุดเลยนะสมมติถ้าเรามีอาการแล้วเราสงสัยว่าเราเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่าเนี่ยการตรวจที่ง่ายที่สุดนะราคาไม่แพงแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยเนี่ย
ครับ
ที่หมอจะแนะนำให้ทำนะครับก็คือการตรวจอุลตราซาวด์
ครับ
นะการตรวจด้วยคลื่นเสียงดูช่องท้องส่วนบนนะครับก็จะเป็นการตรวจที่ค่อนข้างชัดเจนต่อนิ่วในถุงน้ำดีนะ แต่ว่าถ้าโรคซับซ้อนโรคเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนโรคเป็นเยอะขึ้นเนี่ยก็อาจจะตรวจด้วยวิธีอื่นเพิ่มเติมเช่นการเจาะเลือดหรือการทำเอ็กซเรย์ CT สแกนหรือ MRI
ครับ
นะครับ
ระยะเวลาของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมันต้องช่วงระยะเวลาตอนไหนที่เรารู้สึกว่าเราต้องไปตรวจแล้ว
จริงๆถ้าเริ่มมีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาการกรดไหลย้อนอาการจุกท้องเนี่ยจริงๆมันก็เริ่มบอกว่าเริ่มเป็นแล้วนะ จริงๆถ้าเป็นหมอเนี่ยหมอก็จะนำให้ทำอุลตราซาวด์ละ
ครับ
ถ้าไม่มีนิ่วไม่มีอะไรก็รักษาโรคอื่นไป โรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนเพราะว่าอาการที่เริ่มเป็นเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มอักเสบแล้ว ถ้าทิ้งไว้เนี่ย ถ้าผมพูดคร่าวๆนะ
ครับ
พูดให้ไม่เกิน3เดือนมันอาการอาจจะเริ่มหนักขึ้นละ ก็อาจจะทำให้การรักษายากขึ้น
แล้ววิธีการรักษาของโรคนิ่วในถุงน้ำดีครับคุณหมอมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้างครับ
ปัจจุบันเนี่ยการรักษาเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยยังไม่มีการรักษาอื่นนอกจากผ่าตัด นะครับยังไม่มียาสลายนิ่วในถุงน้ำดีหรือว่าการยิงสลายจากภายนอกหรือการ ส่องกล้องเข้าไปล้วงเอานิ่วในถุงน้ำดีออกยังไม่มีการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดเนี่ยคือการ ผ่าตัดเอาทั้งถุงและเอานิ่วออกด้วยเราไม่ได้ผ่าตัดหรือเอาแต่นิ่วออกนะเราต้องเอาออกทั้งถุง เพราะต่อให้เราเอาแต่นิ่วออกได้เนี่ย เนื่องจากเราก็เชื่อว่าถุงน้ำดีเนี่ยมันเริ่มทำงานผิดปกติแล้วถ้าทิ้งถุงน้ำดีไว้เนี่ยมันมีโอกาสเกิดนิ่วใหม่ได้อย่างแน่นอนแล้วก็จะยิ่งรักษายากกว่าเดิม
แล้วสมมุติเราตัดทั้งถุงออกเนี่ยคุณหมอแล้วไอ้ถุงที่โดนตัดออกเนี่ยร่างกายเราไม่มีถุงนี้แล้วมันจะมีผลข้างเคียงยังไงบ้างครับ
การที่คนเราย่อยอาหารเนี่ยโดยเฉพาะไขมันนะครับ นะ น้ำดีเนี่ยคนสร้างคือตับนะ ไม่ใช่ถุงน้ำดีอันนี้เป็นความเชื่อที่เข้าใจผิดกันมากนะครับถุงน้ำดีเนี่ยไม่ใช่คนสร้าง
อืม อืม
ถุงน้ำดีเป็นแค่คนเก็บน้ำดี ที่ตับเนี่ยสร้างนะตับเป็นคนสร้างน้ำดีแล้วก็เอามาเก็บบางส่วนไว้ในถุงน้ำดีบางส่วนก็จะปล่อยลงลำไส้ไปโดยตรงนะครับ
ครับ
ดังนั้นต่อให้คนเราไม่มีถุงน้ำดีเนี่ยร่างกายมันก็ยังมีตับสร้างน้ำดีลงไปตามท่อน้ำดีอยู่ ก็จะสามารถย่อยอาหารมันอาหารทอดได้ตามปกติดังนั้นเนี่ยตามทฤษฎีแล้วเนี่ย หลังผ่าตัดถ้าผ่าตัดเรียบร้อยผ่าไม่พลาด ผ่าไม่ผิดเส้นเนี่ย ก็ควรจะใช้ชีวิตควรกินอาหารทุกอย่างได้ตามปกติ
อืมเหมือนเคสผมอะครับ คุณหมอผ่าตัดโดยใช้วิธีส่องกล้อง
ส่องกล้อง
ซึ่งผมอยากทราบว่าระหว่างแบบวิธีแบบส่องกล้องกับเปิดหน้าท้องนะครับมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆทั้งสองวิธีเนี่ยถ้าผ่าตัดเรียบร้อยถ้าผ่าตัดไม่ผิดเส้นผ่าไม่พลาด ความปลอดภัยเท่ากัน นะครับแต่ การผ่าตัดส่องกล้องแผลก็จะเล็กแผลสวยกว่านะฟื้นตัวดีกว่า นะครับ ก็จะเจ็บแผลเหมือนกันนะแต่ผ่าส่องกล้องเนี่ย
อืม
ก็จะเจ็บแบบระดับ หลังผ่าตัดเสร็จเนี่ยก็เดินไปเดินมาเดินเข้าห้องน้ำได้ทันที นะแต่ถ้าผ่าแผลใหญ่เนี่ยผ่าเปิดเนี่ย ก็อาจจะเจ็บแผลหน่อยอาจจะต้องนอนโหนอนเจ็บแผลเนี่ยอยู่ประมาณวันนึงอ่ะกว่าจะลุกขึ้นได้ก็อาจจะกลับบ้านเช้ากันประมาณวันสองวัน
อืม ครับ
ก็ โดยปัจจุบันทั่วไปเราก็จะพยายามทำแบบส่องกล้องกันหมดละเพราะมันเป็นการรักษาด้วยวิธีมาตรฐานนะถ้าเคสที่มันไม่ปลอดภัย ที่แบบผ่าส่องกล้องไม่ได้เช่นมีพังผืดเยอะ ไม่ปลอดภัยเรากลัวตัดผิดเส้นเนี่ยก็อาจจะต้องผ่าเป็นผ่าตัดเปิด
เพราะเหมือนของผมอะหลังจากผ่าแล้วอะประมาณสัก ครึ่งวันหรือหนึ่งวันอะผมสามารถเดินได้เลยแต่ว่าก็จะมีแบบเจ็บแผลแต่ปัจจุบันตอนเนี้ยเหมือนแบบมีอาการคันแผลเล็กๆแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกันครับรู้สึกว่าเออก็ดีที่แบบว่าได้ผ่าแบบสองกล้อง
ครับแน่นอนครับก็ มันก็ย่อมดีกว่าคนไข้อยู่แล้วแผลเล็กกว่านะแล้วก็ มันก็จะช่วยให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวได้เร็วนะเดินได้เร็วพอคนไข้เดินได้เร็วปุ๊บ ก็จะสามารถกินอาหาร
ครับ
ได้เร็วท้องอืดน้อยนะครับก็จะสามารถกลับไปทำงานได้อย่างเร็วมากนะ
อืมครับ
จริงๆถ้าไม่มีอะไรเนี่ยนอนโรงพยาบาล คืนเดียวเนี่ยก็พร้อมกลับละเคสทั่วไปนะ
ครับ อ๋อซึ่งดีมากเลยเพราะมันรู้สึกว่าแบบผมฟื้นตัวได้เร็วได้เร็วมากอะ
ดีมาก
รู้สึกว่าแบบเออแบบปัจจุบันตอนเนี้ยคือแบบอยากไปออกกำลังกายแล้วแหละแต่ก็ยังกังวลอยู่แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าแบบเปิดหน้าท้องมาแล้วแบบจะเจ็บนานอย่างเงี้ยครับ
กังวล แน่นอน ถูกต้องครับผมก็โดยสรุปนะครับสำหรับอาการเบื้องต้นของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆก็คืออาการเหมือนโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนนะโดยที่เป็นไม่หายมักเป็นหลังกินอาหารนะครับหรือว่าเป็นช่วงดึกๆนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยแนะนำลองมาตรวจคัดกรองตรวจเบื้องต้นก่อนได้ว่าเป็นนิ่วหรือไม่นะครับ อาจจะทำอุลตราซาวด์ก่อนก็ได้นะ ก็เป็นการตรวจที่ง่ายไม่แพงแล้วก็รวดเร็วนะครับถ้าใครสนใจต้องการจะมาปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ยอาจมาปรึกษาผมได้นะครับที่โรงพยาบาลธนบุรี Bamrungmuang นะครับกับหมอไผ่ผ่าตัดถุงน้ำดีนะครับ